อย่างเช่นที่เรามาเห็นผมขออนุญาตทิ้งท้ายวันนี้นะครับในภาพที่ ไปเห็นในโซเชียลมีเดียแล้วมีความสุขใจมากๆก็อยากจะให้ท่านได้สุขใจตามที่ผมได้เห็นนะครับ มีการตั้ง เขาเรียกอะไรตู้ ปันสุขนะครับอยู่ในหลายที่หลายจังหวัดนับมากๆเลยนะครับเป็นเหมือนตู้กับข้าวของเราเนี่ยแหละครับไปตั้งวางไว้ในที่สาธารณะแล้วก็ให้คนมาหยิบ นะครับเอาเป็นอาหารเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นนู่นเป็นนี่อะไรทั้งหลายอยู่ในตู้เนี่ยนะครับ แรกๆหลายคนตั้งสมมติฐานว่า คงจะหายวับไปแป๊บเดียวมีแต่คนมาหยิบแล้วก็ไม่มีคนมาเติม แต่ปรากฏว่า เขาตั้งมาสักระยะหนึ่งนะครับ นอกจากคนมาหยิบไปแล้วหยิบเขาเขียนว่าหยิบแต่พอดีถ้าท่านมีก็ใส่ตู้แบ่งปันกันปรากฏว่ามีคนมาเติมอยู่ตลอดเวลา นี่คือปรากฏการณ์ที่ผมพูดแล้วก็ยังตื้นตันอยู่เลยนะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้น มิติอย่างนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วก็กระจายกันไปมีหลายๆจังหวัดนะครับทั้งกรุงเทพและยองอุดรภูเก็ตอะไรหลายๆที่นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากแล้วก็ยังมีประเภทบางประเภทก็บอกว่า เอาเงินไปวางไว้อยู่ที่ร้านค้าแล้วก็บอกว่าจ่ายเงินไปแล้วคุณมาลงชื่อได้เลยเดี๋ยวหยิบอาหารไปนะครับอยากจะสั่งอะไรก็ตามเมนูตามที่ว่าอยู่ในราคาประมาณนี้ประมาณนี้ก็หยิบไปเลย น่ารักมากๆเลยครับคนให้ก็ได้บุญคนรับก็ได้อิ่มคนทำก็ได้สตังค์นะครับอันนี้ไม่ต้องไปยืนรอแออัดกันด้วยแล้วได้กินของร้อนๆสดๆตรงนั้น แหมอ่านดูแล้ว ชื่นใจนะครับแล้วก็ชอบใจมากๆครับคนไทยเรา ผมอยากเห็นภาพที่เป็นอย่างนี้ฮะน่ารักที่สุดในโลกนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆท่านได้ทำสิ่งน่ารักน่ารักอย่างนี้กระจายออกไปทั่วโลกให้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยของเรา แค่อ่านแล้วก็สุขใจแล้วยิ่งได้เห็นยิ่งได้พบการกระทำยิ่งสุขใจไปกว่านะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยที่ทำบุญกันร่วมกันในช่วงเวลาที่เราทุกข์ยากด้วยกันนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
กลับ